ก่อนบินข้าวคลุกกะปิ เอส แอนด์ พี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเก้าเท่าไหร่อันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันร้อยเก้าสิบห้า อะไรก็ไม่รู้ ตัวแสบไปแอบอยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะมาถึงสนามบินอีกรอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ได้ผลตรวจโควิดมาแล้วนะคะ จากโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะไม่ใช่แปดพันกว่านะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบด่วนนะนะผลผล อ่าได้ได้รู้ผลด่วนภายในหกชั่วโมงนะคะไม่ใช่แบบว่าหนึ่งวันรู้ผลหนึ่งวันไม่ใช่นะไม่ใช่หนึ่งวันหรือสองวันแต่อันนี้คือรู้รู้ผล ภายในหกชั่วโมงก่อนบินนะคะ เยอะมาก ดูของ ขนาดนี้ไม่ได้ของกินเลยสักอย่างได้มาม่าไปห่อ <laughs> ของแบบเยอะเยอะอลังมาก อันนี้นมเด็กโดยเฉพาะเลยขวดใหญ่ ยังไม่หมดนี่อีก เป่าหิ้วขึ้นไป ของเล่นเด็กอันนี้กระเป๋าของเล่นเด็กเลย ติ๊บแตกด้วย รถเข็นอีกคันนึง Welcome to Thailand กว่าจะผ่านมาถึงด่านนี้ได้ <laughs> แทบลากเลือด <laughs> แทบลากเลือดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีอะไรบ้าง <laughs> มีอะไรบ้าง Hey, you take photo? โอเคไทเลอร์ไม่ยอมให้ความร่วมมือเลยลูก นะวิ่งหนี คุณหนูแอคท่า
เซ็กซี่เลย
เซ็กซี่ โอเค ไป สวัสดียามค่ำคืนค่ะ ตอนนี้อยู่ฮ่องกงนะคะ อยู่ฮ่องกงขึ้นขึ้นเครื่องไปแวนคูเวอร์ อ่า ขึ้นเครื่องที่นี่เที่ยงคืนกว่าๆหน่อย เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนนี่แหละเออนะ เที่ยงคืนแล้วก็ประมาณสิบสองชั่วโมงสิบสองสิบสองถึงสิบสามชั่วโมงอะนะ บางทีก็สิบสองบางทีก็สิบสามนะ บอกไม่ถูก อืม แล้วแต่นะ อืม ตอนนี้เพิ่งจะสามทุ่มนะคะ มีเวลาไว้แบบว่าสักนิดสักนิดนะคะ ทักทายกันหน่อยนะคะ <laughs> เป็นการบินครั้งแรก คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> กับลูกไง บินกับลูก ไม่ใช่ครั้งแรกเลยครั้งที่สองนะ ขามาด้วยไง ขามา เครื่องเรามาแล้วนี่ คาเทแปซิฟิก
Wait, where are you going? Oh, you jump up here? Hey, our friends are back. Hi, friends.
คาเทแปซิฟิก เครื่องเรา มืดแล้ว มืดนานแล้ว <laughs> ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเหลืออีกสองชั่วโมง รอเครื่องอีกสองชั่วโมง บินไปแวนคูเวอร์สิบสามชั่วโมง บางทีก็สิบสองชั่วโมง แต่เราบินประจำสิบสามนะ กินปูไปแล้ว <laughs> เหลือแต่เส้น ใกล้ถึงแล้ว อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงใกล้ถึงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงแล้ว แวนคูเวอร์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราถึงที่โรงแรมแถวแวนคูเวอร์แล้วนะคะ โชคดีมากที่เรามีมาม่านะ ไม่งั้นหิวมากเลยในห้องไม่มีอะไรกินเลยนะคะ เด็กๆก็หิวมาก ตอนนี้เกือบจะตีสามใกล้จะตีสามแล้วนะ เวลา local time ก็คือจะตีสามแล้วนะ คือลงเครื่องอ่ะ กว่าจะเช็คอิน กว่าจะตรวจพาสปอร์ต กว่าจะสแกนพาสปอร์ต กว่าจะเช็คเอกสารของเอ่อเจ้าหน้าที่เขานะ กว่าจะรอตรวจโควิดอีก โอ้นานมาก เพราะคนเยอะนะ คนเยอะรอคิว รอตรวจโควิดนาน นานมากค่ะ ดูหิวมาก หิวมาก หิวมาก สองฝรั่งน้อยหิวอย่างหนัก นั่งกินก็ได้ลูก นั่งไม่ได้เหรอฮะ Can you sit please? Sit down please. ฮะ หิวมาก ร้องหิวนม หิวนมที่ที่สนามบิน ร้องจะเอานม เอานมตัวเล็ก